ตอนนี้มนุษย์ทองคำที่ต้องการตัวมากที่สุดและกล้าจ่ายกันถึงเดือนละ 22,000 บาทคืออะไรทราบไหมฮะ พนักงานบริการเสิร์ฟอาหาร สุดยอดครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย Toyota Veloz ตอนนี้มนุษย์ทองคำที่ต้องการตัวมากที่สุดและกล้าจ่ายกันถึงเดือนละ 22,000 บาทคืออะไรทราบไหมฮะ พนักงานบริการเสิร์ฟอาหาร สุดยอดครับ มาถึงจุดที่เราเองก็ต้องรู้นะครับว่าภาวะของการขาดแคลนแรงงานเนี่ยมันเกิดขึ้นกับทุกธุรกิจแน่ทันทีที่โรคระบาดเริ่มผ่อนคลายควบคุมได้เราเคยคุยเรื่องนี้มานานครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องว่าตามหาตัวยากๆถ้าเป็นตอนก่อนเกิดโควิด -19 เนี่ยท่านผู้ชมครับ อาชีพที่คิดว่าทำเงินดีที่สุดมีอนาคตที่สุดและต่อไปนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะเจริญยั่งยืนมากที่สุดเนี่ยก็คือเด็กที่จบสายวิศวกรถูกไหมฮะวิศวกรรมด้านอิเล็กทรอนิกส์วิศวกรทางด้านข้อมูลหรือว่า Data Engineer วิศวกรที่เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของระบบ Big Data พวกนี้ถืออนาคตไกลแน่นั่นคือช่วงก่อนจะเกิดโควิดเพราะว่ามันเป็นช่วงอะไรครับที่ก็เรียกกันว่า economic disruption ก็คือเกิดภาวะสะดุดหยุดลงด้วยการนำเอาดิจิทัลมาอยู่ในระบบของชีวิตประจำวันโอ้โหตอนนั้นใครจบด้านนี้หรือใครกำลังจะเรียนปี 1ยันปี 4หรือพ่อแม่นี่วางเป้าแล้วลูกต้องไปด้านนี้นะฮะมันก็เป็นเรื่องจริงแต่พอมาถึงจุดนี้เนี่ยนะครับพอเกิดโควิดและโควิดคลายปรากฏว่ามันกลายเป็นว่าตอนเนี้ยแม้แต่เด็กเสิร์ฟอันนี้แบบภาษาบ้านๆเลยนะเด็กเสิร์ฟในร้านอาหารหรือพูดง่ายครับพนักงานเสิร์ฟร้านอาหารเครื่องดื่มเนี่ยนะฮะที่อยู่ในร้านอาหารที่เป็น chain หรือเป็นร้านอาหารที่ไม่ใช่เครือข่ายหรือเป็นร้านอาหารที่ไม่มีแบรนด์อะไรก็แล้วแต่นี่นะครับหาตัวได้ยากที่สุดจนกระทั่งตอนนี้จะบอกว่าเป็นสงครามย่อยๆก็ได้นะฮะธุรกิจในประเทศไทยเนี่ยเปิดฉากแย่งตัวเด็กเสิร์ฟในร้านอาหารกันอย่างชนิดที่กล้าจ่ายถึงเดือนละ 22,000 บาทพูดง่ายๆบางแห่ง จ่ายมากกว่าเงินเดือนค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำอีกสักต่างหากคือเกินกว่าวันละ300นะครับถามว่าทำไมเกิดขึ้นเรื่องนี้แล้วมันไปเชื่อมโยงกับเรื่องของร้านอาหารที่ผมตั้งคำถามถามท่านผู้ชมว่าเชื่อหรือไม่เชื่อว่าธุรกิจร้านอาหารในประเทศไทยไม่ว่าจะอยู่ในห้างนอกห้างตามห้องแถวสี่แยกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยฟื้นเต็มที่ 100% แล้วเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับคือคุณธนิวรรณ กุลมงคลนายกสมาคมภัตตาคารไทยนะครับเธอผู้นี้ก็มีบทบาทมากๆเลยในการที่พยายามจะช่วยเหลือบรรดาสมาชิกที่อยู่ในสมาคมของเขาช่วงที่เกิดโควิดจำได้ไหมครับเพราะว่าร้านอาหารมันเปิดไม่ได้ไงเปิดไปแล้วก็ต้องมาปิดปิดแล้วก็ต้องมาเปิดเปิดแล้วก็มันก็ขายได้ไม่เต็มที่เปิดแล้วก็นั่งในร้านไม่ได้เปิดแล้วก็ต้องมีการสั่งซื้อ delivery กันเนี่ยนะครับเมนูอื่นก็เลยไม่สามารถทำราคากันได้นี่นะฮะปรากฏว่าคุณธนิวรรณเนี่ยบอกอย่างนี้ครับว่าคือตอนนี้ไอ้กลับมาเปิดเนี่ยนะก็ยอมรับว่าธุรกิจร้านอาหารหรือภัตตาคารเนี่ยกลับมาเปิดเต็ม 100% อันนี้จริงแต่ จริงในแง่คือจำนวนที่กลับมา แต่ในแง่ของความสามารถในการจะทำรายได้มีคนทำร้านทำอาหารเนี่ยนะครับไม่ได้กลับมาเต็มนะฮะคือเรื่องนี้บอกตอนนี้ร้านอาหารขาดคนเยอะโดยเฉพาะพนักงานหรือเด็กเสิร์ฟนอกจากร้านอาหารแล้วเนี่ยโรงแรมก็ยังขาดพนักงานในส่วนที่ให้บริการตามเคาน์เตอร์บาร์หรือร้านอาหารที่อยู่ในโรงแรม นี่เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเลยครับในนาทีนี้สำหรับคนประกอบการโดยเฉพาะยิ่งที่มีร้านอาหารผมถึงบอกไงครับว่าขณะนี้เนี่ยอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นธุรกิจอาหารบริการด้านอาหารบริการด้านเครื่องดื่มที่อยู่ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารแบบ 100% นะกึ่งร้านกึ่งอาหารกึ่งเครื่องดื่มหรืออาจจะเป็นมุมหรือร้านอาหารที่อยู่ในโรงแรมนะหรืออยู่ในรีสอร์ทนะครับหรือว่าอาจจะตั้งอยู่แถวไหนก็แล้วแต่ปัญหามาสุดโต่งตอนนี้อันดับหนึ่งคือหาคนทำงานไม่ได้ประกาศติดรับสมัครงานครั้งแล้วครั้งเล่าก็ไม่มีนะครับเหตุการณ์นี้ปรากฏว่าในแง่ค่าจ้างนะฮะพนักงานร้านอาหารตอนนี้ได้รับค่าจ้างเลยค่าจ้างขั้นต่ำไปแล้วคือหมายความว่านี่ตอนนี้โดยเฉลี่ยเนี่ยร้านอาหารในบ้านเราเนี่ยนะครับกล้าจ่ายถึงวันละ331ถึงวันละ336 บาทเข้าไปแล้ว นี่คือในฐานะของนายกสมาคมภัตตาคารไทยเนี่ยเขาออกมาบอกเรื่องนี้ทีนี้พอเราไปดูเกี่ยวกับเจ้าของพวกร้านอาหารที่เป็นเครือเป็นเชนเป็นแบรนด์ใหญ่ๆที่อยู่ในห้างนอกห้างก็แล้วแต่เนี่ยก็ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะยกตัวอย่างเช่นเนี่ยอย่างเช่นเซนคอร์ปอเรชั่นกรุ๊ปเนี่ยนะครับเซนชื่อก็บอกอยู่แล้วเนี่ยเขามีร้านอาหารหลายแบรนด์ในเครือของเขาเช่นร้านอาหารแนวญี่ปุ่นก็เช่นเซนอากิซิลคานิวอลเทสึร้านอาหารอีสานในเครือเซนของเขาก็เรียกร้านตำมั่วลาวยวนหรือว่าอาหารตามสั่งที่เรียกว่าเขียงนะ เชนนี้ก็ไม่เบาเชนนี้ก็บอกว่าร้านอาหารเนี่ยถ้าดูในห้างนะมันเกิดมาแล้วคือมันกลับมาแล้ว 100% เพราะว่าห้างเปิดให้บริการเต็มสูบเต็มรูปแบบแล้วนึกออกใช่ไหมครับทีนี้พอกลับมาปรากฏว่าตอนนี้สิ่งที่เป็นปัญหาที่สุดก็คือขาดพนักงานบริการต้อนรับ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานที่หมุนเวียนอยู่ภายในร้าน เช่น พนักงานเดินออเดอร์ พนักงานเสิร์ฟ พนักงานที่ดูแลอำนวยความสะดวกเรื่องการจัดคิว ส่วนพนักงานเก็บเงินเนี่ยไม่ค่อยขาดหรอกครับเพราะว่าถ้าขาดแล้วก็ยุ่งฮะเก็บเงินไม่ได้ถูกไหมฮะทีนี้พอตรงนี้ก็กลายเป็นว่าตอนนี้ร้านอาหารขึ้นป้ายรับสมัครกันแบบชนิดเป็นระยะระยะแต่ไม่ได้คนนะฮะจนไม่ได้คนจนในขณะนี้เนี่ยครับเขายอมรับก็คืออย่างเช่นคุณบุญยงตันสกุลเนี่ยประธานเจ้าที่บริหารของบริษัทเซ็นคอร์ปอเรชั่นกรุ๊ปร้านอาหารที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยฮะเขาบอกตอนนี้ในธุรกิจร้านอาหารเนี่ยนะฮะ ให้ค่าจ้างเฉลี่ยต่อวันมากกว่า500 บาทท่านผู้ชมครับ โอ้โหนี่จะเป็นเครือใหญ่ๆร้านอาหารแบบเซ็นอย่างนี้จ่ายกันวันละ500มากกว่าอัตราเงินเดือนขั้นต่ำ เงินเดือนขั้นต่ำหรือค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำรายวันวันนี้เราจ่ายกันเท่าไหร่300แต่ถ้าวันนี้ร้านอาหารในเครืออาหารบางแบรนด์กล้าจ่ายถึงวันละ500เกือบเท่าตัวเลยนะฮะเพียงเพื่อจะได้คนเข้ามาและเป็นพนักงานและเด็กเสิร์ฟอยู่ภายในร้านอาหารนะครับและไม่ใช่แค่นั้นนะอันนี้เป็นราคาเฉลี่ยนะฮะนอกจากจะจ่ายเฉลี่ยค่าจ้างแรงวันต่อวันให้มาเป็นพนักงานบริการในร้านอาหารเนี่ย500 บาทแล้วเนี่ยนะฮะยังมีการปรับโอ้ไม่ใช่ปรับลงหรอกครับปรับค่าแรงพิเศษนะมีเรียกว่าแรงจูงใจ นะเป็นแรงหรือว่าเป็นเงินเดือนหรือว่าเป็นลักษณะเงินของการสร้างแรงจูงใจนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นกับธุรกิจร้านอาหารในเมืองไทยนะครับเอาค่ายเซ็นยังไม่พอมาดูค่ายนี้ Minor Food Group Minor Food Group เนี่ยก็เป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของโรงแรมที่พักอาศัยแล้วก็บริการทางด้านอาหารนี่เยอะเหมือนกันนะครับอย่าง Minor Food Group เนี่ยเขาบอกว่าร้านอาหารตอนนี้ในเครือของเขาเนี่ยนะครับซึ่งเครือของเขาก็จะไปเปิดอยู่ในบริเวณของห้างสรรพสินค้าหรือศูนย์การค้าด้วยเนี่ยก็บอกว่ากลับมาเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างเนี้ยเขาจะมีเครือข่ายของร้านอาหารเขาในเมืองหัวเมืองที่เป็นเมืองท่องเที่ยวคือภูเก็ตพัทยาเป็นหลักๆสมุยพอมีบ้างสุราษฎร์ก็ยังพอมีนี่นะครับก็บอกว่าตอนนี้สิ่งที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือพนักงานบริการในร้านมีไม่พอ เกิดปัญหาว่ามีไม่พอนะครับเอ้ามาดูอีกค่ายหนึ่ง Central Restaurant Group อันนี้ก็น่าสนใจอันนี้ใหญ่หน่อยเพราะว่าในเครือ Central เขาทำเองนะ Central Restaurant Group เนี่ยนะฮะมีร้านอาหารในเครือตั้ง18ยี่ห้อโอ้โห18ยี่ห้อเนี่ย4กลุ่มนะฮะเป็น4กลุ่มประเภทอาหารปรากฏว่าก็เปิดรับสมัครพนักงาน โอ้โหจำนวนนี้เหลือเชื่อเลยรับสมัครพนักงานทีมบริหารเนี่ย60คนถ้าทีมบริหารคือรับผู้จัดการร้านระดับผู้จัดการร้านผู้จัดการร้านฝึกหัดแล้วก็เป็นหัวหน้างานหรือ supervisor 60 คน รับพนักงานเสิร์ฟ250 คนครับ ทั้ง full time แล้วก็ part time ในกลุ่มเซ็นทรัลนี่นะฮะในกลุ่มเซ็นทรัลนี่ก็น่าสนใจคือจ่ายกันแบบ ประกาศรับ250ตำแหน่งทั้งพนักงานเสิร์ฟแล้วก็พนักงานครัวนะครับที่รับมาหลักๆเนี่ยก็มีอย่างเช่นร้านอาหารในเครือเซ็นทรัลของเขาเนี่ยอย่างเช่นมิสเตอร์โดนัท Auntie Anne's KFC นะครับแล้วก็มีรับสมัครพนักงานอีก20อัตราหรือ20คน20คนนี้จะเป็นงานหลังบ้าน งานหลังบ้านเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดการเงินทรัพยากรบุคคลแต่ท่านผู้ชมดูสิครับเอาแค่เฉพาะกลุ่มเซ็นทรัลเนี่ยนะฮะ310บวกนี่20เป็น330ใน330เป็นการจ้างพนักงานเสิร์ฟถึง250นี่คือยุคอะไรก็ไม่รู้เป็นยุคที่เหลือเชื่อจริงๆว่ากลายเป็นว่าตอนนี้เด็กเสิร์ฟในร้านอาหารเนี่ยกลับกลายเป็นโอกาสสำคัญทำเงินได้ต่อให้คุณจะทำรายวันรายชั่วโมงก็ยังดีกว่าค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำซึ่งตอนนี้จ่ายกัน300แต่บางห้างโดยเฉลี่ยจ่ายกัน500เพียงเพื่อให้มีเด็กเสิร์ฟนะครับย้อนกลับไปที่ร้านอาหาร Minor Food Minor Food เนี่ยนะรับ100คนนะฮะ100คนเนี่ยเขามีร้านอาหารในเครือของเขาเช่น Sizzler นะครับปรากฏว่าตอนนี้ Sizzler ของ Minor Food เนี่ยนะฮะรับ พนักงานเสิร์ฟอาหารเนี่ยนะ20คน 20คนเนี่ยนะครับเป็นพนักงานประจำแล้วก็พาร์ทไทม์คือพนักงานแบบไม่ประจำปรากฏว่ารับพนักงานประจำเนี่ยจ่ายเท่าไหร่เดือนหนึ่งรู้ไหมฮะ 11,000 ถึง 16,500 ถ้าเป็นพาร์ทไทม์ชั่วโมงหนึ่งจ่าย 50 ถึง 65 บาท OT เอาไปเลยเท่าครึ่งวันหยุดนักขัตฤกษ์ได้ไปเลย2แรงหรือว่า2เท่านะฮะโอ้โหเหลือเชื่ออ้าวนี่ขนาดเซเว่นเส้นเนี่ยขายไอติมเนี่ยนะเซเว่นเส้นเนี่ยนะครับ รับผู้จัดการฝึกหัดก่อนนะจ่าย 15,000 บาทต่อเดือนเบอร์เกอร์คิงเนี่ยรับพนักงานการเงินเก็บตังค์เนี่ย20 คนจ่ายกันสูงสุดกันเดือนละ 12,500 นะครับส่วนบอนชอนนี่ก็เป็นนะฮะเขาเรียกไก่กรอบจากเกาหลีเนี่ยนะรับพนักงานเด็กเสิร์ฟนะฮะจ่ายเลย 11,500 พิซซ่าคอมพานีเนี่ยนะครับรับพนักงานจัดส่งเดลิเวอรี่แบบทั้งประจำทั้ง full time ถ้าประจำเนี่ยครับจ่าย 12,000 พาร์ทไทม์จ่ายกันชั่วโมงละ55 บาทโอ้โหครับเรียกได้ว่าตอนนี้คือกลายเป็น มนุษย์ทองคำก็ว่าได้ในยุคที่แบบว่าตอนนี้ขาดตัว นะฮะแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะแบบว่าหาคนมาทำงานกันได้แบบเต็มๆกันเลยนะครับนอกจากนี้สิ่งที่น่าสนใจนะสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยอย่างพวกร้านอาหารที่แบบว่าค่อนข้างจะเป็นเกรดพรีเมียม คือเป็นระดับว่าร้านอาหารที่แบบมีชื่อดังเช่นเกรฮาวหรืออะไรอย่างเงี้ยคือจะเป็นร้านอาหารเกรดพรีเมียมสาขาไม่เยอะแต่วางจุดแข่งขันว่าเป็นเกรดพรีเมียมเข้ากับคนกลุ่มกำลังซื้อสูงตั้งแต่กลางจนถึงคนรวยและใช้รสนิยมไลฟ์สไตล์ในการเดินห้างแบบประเภทแนวหรูๆตามย่านธุรกิจใจกลางเมืองของกรุงเทพอย่างเกรฮาวนี่นะฮะเขาบอกว่าตอนนี้เกรฮาวเนี่ยรับสมัครหมดเลย พนักงานประจำจ่ายเดือนละ 22,000 โอ้โห นะพาร์ทไทม์พนักงานล้างจานเสิร์ฟพนักงานชงเครื่องดื่มบาร์เทนเดอร์เนี่ยนะฮะรับหมดเหมือนกันบอกตอนนี้รับสมัครพนักงานรายวันเนี่ยนะฮะจ่ายเท่าไหร่ทราบไหมฮะ424 ถึง 520 บาทต่อวันโอ้โห ร้านอาหารจ่ายพนักงานรายวันตอนนี้520 บาทต่อวันครับ พนักงานรายชั่วโมงจ่ายเท่าไหร่ชั่วโมงนึงจ่ายกันไปเลย65 บาทต่อวัน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วครับกับธุรกิจร้านอาหารซึ่งขาดคนกันเหลือเกินและมันก็จะเป็นปัญหาอย่างนี้ไปอีกไม่ใช่แค่เฉพาะหน้านะฮะตราบใดก็ตามครับซึ่งปัญหาตอนนี้ที่เกิดขึ้นก็คือก่อนหน้านี้เราปลดพนักงานออกไปเป็นเยอะเป็นจำนวนมากก่อนหน้าที่เกิดโควิดเนี่ยนะครับเรามีการลดต้นทุนจากภาวะเศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่ไปเป็นจำนวนหนึ่งแต่ไม่มากแต่พอเจอโควิดและทำท่าทำทางว่าเดี๋ยวก็เปิดเปิดเข้าเปิดออกกลับมาเปิดเปิดแล้วเปิดปิดแถมร้านอาหารบางส่วนบางอย่างนี่ครับเจอข้อจำกัดในการที่เป็นกฎหมายเฉพาะอย่างด้วยก็ทำให้ไม่สามารถที่จะต้อง ดึงคนไว้อยู่ตลอดเวลาเพราะมันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายแรงงานนะครับมันก็จะมีตัวนี้เข้ามาเป็นตัวค่าใช้จ่ายของบรรดาเจ้าของร้านอยู่ทีนี้ก็เลยปลดออกไปเยอะเป็นจำนวนมากเลยนะฮะผมเคยเจอนะครับบางคนเป็นกุ๊กชื่อดังในโรงแรมแบบระดับ6ดาวในกรุงเทพ และปรากฏว่าไปเจอแกเนี่ยไปทำงานอยู่ที่อุบลราชธานีครับเพราะเป็นบ้านเกิดเขา ยอมที่จะมีเพิงเล็กๆแต่ฝีมือกุ๊กของเขาระดับสุดยอดแบบ6ดาวจริงๆถามว่ากลับมาทำงานไหมไม่กลับขออยู่ที่นั่นแหละและนี่คือหนึ่งในเกิดปัญหาที่ว่าทำไมร้านอาหารจึงขาดคนคือพยายามที่จะเสนอแรงจูงใจจ่ายเงินสูงขนาดนี้ที่โดยสรุปเนี่ยเรียกกันว่า จ่ายเกินกว่าค่าแรงขั้นต่ำวันละ300ขึ้นมาถึงวันละ521 บาทบางร้านนะครับ ก็เลยกลายเป็นเหตุผลหนึ่งที่ว่าตอนนี้ไม่สามารถหาคนกลับมาทำงานเพราะคนที่ออกไปแล้ว มีเหตุผลหลายอย่างที่ไม่กลับ 1. โลกเปลี่ยน 2. ธุรกิจเปลี่ยน 3. ความไม่แน่นอนหรือความไม่มั่นอกมั่นใจว่ากลับมาแล้วเนี่ยชีวิตการทำงานของเขาจะราบรื่นหรือจะมั่นคงเหมือนอย่างก่อนที่เคยเกิดโควิด -19 หรือไม่สิ่งสำคัญต่อไปคือตอนนี้เรากำลังเจอภาวะเศรษฐกิจที่ข้าวยากหมากแพงของแพงทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเฟ้อค่าเดินทางสารพัดสารเพมันกลายเป็นสิ่งที่ทำให้แรงงานหลายคนพอกลับไปอยู่ที่บ้านและปรากฏว่าโอกาสในการทำงาน ก็มีอยู่ในพื้นที่ และสิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้ทุกคนก็กลับมามองกับตัวเองแล้วครับว่าพยายามหาโอกาสในการทำงานของตัวเองและความเป็นเจ้าของหรือทำงานในพื้นที่ก็ได้ที่ไม่จำเป็นจะต้องสุ่มเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของความไม่แน่นอนและความไม่มั่นคงในเรื่องของรายได้และอนาคตของกิจการการงานของธุรกิจที่เกิดขึ้นเพราะ2ปีที่ผ่านมานี่คือสิ่งที่สร้างความเจ็บปวดให้กับบรรดามนุษย์แรงงานทั้งหมดที่เกิดขึ้นในช่วงของโควิด -19 ดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆว่าเขาจ่ายกันดุจ่ายกันแรงและจ่ายกันแพงขนาดนี้ก็นั่นแหละฮะจึงอยากให้เห็นครับว่าขณะนี้ธุรกิจก็จำเป็นต้องไปแต่ใครจะไปเชื่อครับว่าถึงยุคหนึ่ง เมืองไทยจะจ่ายค่าจ้างแรงงาน เกี่ยวกับพนักงานเสิร์ฟหรือเด็กเสิร์ฟร้านอาหารนี่สูงกว่าค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำโดยปกติทั่วไปตามกฎหมายซึ่งจ่ายกันวันละ300ตอนนี้กล้าจ่ายกันถึงวันละ521 บาทยังไม่นับรวมเกี่ยวกับ รายได้จูงใจทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่เพราะตอนนี้ต้องการคนเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นยอมรับเลยครับว่านี่คือมนุษย์ทองคำในยุคนี้สมัยนี้สำหรับภาวะของการขาดแคลนแรงงานอย่างชัดเจนที่สุดแล้วแม้จะเป็นงานที่บอกว่า รับออเดอร์เดินออเดอร์นะส่งเสิร์ฟเครื่องดื่มร้านอาหารนะฮะก็ตามแต่วันนี้อย่างน้อยรายได้เขาแน่นอนเนี่ยนะฮะ 20,000 ขึ้นนะฮะต่อเดือนนะฮะก็ถือว่าเป็นยุคที่ มันพลิกทุกสิ่งทุกอย่างกับสถานการณ์ของความเป็นวิถีชีวิตใหม่กันทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมครับกดไลค์กด Follow กดแชร์เพจ Facebook BTimes นะครับกดบ่อยๆในประเด็นตรงไหนชื่นใจชอบใจแล้วก็กดได้เลยแล้วก็อย่าลืม YouTube ด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งใน YouTube ด้วยนะครับ